สวัสดีครับ วันนี้มาที่ไร่ อะไรนะ ฟาร์มอะไรนะสุวรรณฟาร์มนะครับที่ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด นะครับค่าเข้า คนละ50 บาทนะก็จะเห็นประมาณนี้นะครับก็จะมีดอกไม้ซึ่งก็ เรามากันช่วง เที่ยงแล้วนะมันก็เลย ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ที่จริงเราก็ต้องควรมาแต่เช้านะแต่การถ่ายดอกไม้นี่เขาต้องถ่ายกันแต่เช้า เรามาในช่วงนี้มันก็เลยยังไม่สวยเท่าไหร่ นะแต่ก็คงดูได้ ไหนๆเราก็มาแล้ว นะก็มาถ่ายทำก่อน เอาเป็น ร้านก็ถ่ายเลย ตอนนี้ก็มาถึงบริเวณ ของ ดอกไม้สวนของสุวรรณภูมิมากับเพื่อนสวรรค์ หรือไอทิศจ่อย
อืม
นะครับ ก็มาชมกันตรงนี้ นะ เราก็ รู้สึกว่าแดดก็จะร้อนมากหน่อย นะไม่เหมือนเรามาตอนเช้าที่จริงเราก็ตั้งใจจะมาตอนเช้าแต่มันก็ต้องใช้เวลา อยู่กับ บ้านเพื่อนสมบูรณ์ นะครับว่าจะดู เขา บวงสรวงพญานาคก็เลยยัง ไม่ได้ทำกันก็เลยขอตัวแกมาก่อน ก็เลยมาชมที่สวนนี้ก่อนนะครับ ก็รู้สึกว่าบรรยากาศก็ ถ้ามันจริงๆมันต้องเป็นตอนเช้ากับตอนเย็น
เอาตัวเย็นนะ
นะมันจะสวยนะ ที่จริงก็เป็นไอเดียที่ดีนะได้เข้ามาชมนะจะได้เปิดเผยให้ เพื่อนได้ดูด้วยนะถ้าเราไปที่อื่นเราก็เปิด ให้เพื่อนดูได้ชมด้วยเผื่อใครมีสวนก็ไปจัดอย่างเช่นสวรรค์อย่างนี้
อืม
นะเลิกจากงานแล้วหลังจากที่ไม่ทำงานกับเจ้านายแล้วก็ไปทำสวน
อืม
ก็ได้เลยใช่ไหมเพื่อน
เออเออ
โอเค
ขอบคุณนะคะช่วยมาเที่ยวสวนช่วยเที่ยวไร่เราอีกนะคะฟาร์มเรายังมีบริการมีที่สถานที่ท่องเที่ยวที่เราจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ ติดตามตามเพจนะคะ
โอเค จ้านะ
ขอบคุณค่ะ
ดี